นี่เรากลับมาอีกรอบนึงครับเรามาซื้อน้ำครับวันนี้แต่กำลังเจอเจ้าของเขากำลัง
จับพ่อแม่พันธุ์ส่งลูกค้า
โอ้โจจับพ่อแม่พันธุ์ส่งลูกค้าปะครับ
ค่ะ
นี่เขากำลังลื้อเลยครับเจ้าของคนสวยเขากำลังลื้อครับ ลื้อปูครับ แม่พันธุ์ดีไม่ดีดูยังไงครับบอกหน่อย นี่อุ้ยเต็มเลยครับนี่พ่อแม่พันธุ์
นี่ค่ะแม่พันธุ์ดี
อันนี้แม่พันธุ์ดี
ขาครบกล้ามครบค่ะ
ขาครบ กี่ขาครับ
ขา8ขากล้าม2ก็รวมเป็น10ค่ะ ปูมี10ขานะคะอย่าบอกว่า
<laughs>
เนี่ยค่ะพ่อแม่พันธุ์เราจะคัดไซส์อย่างนี้
ตั้งหัวนะคะ
วางก่อนครับ
ให้เลย
นี่นะคะ
อันนี้ผมมาซื้อนี่นะครับนี่ผมมาซื้อนี่
อ๋อ
ทอน10 บาท
วันนี้มีออเดอร์มา50คู่ส่ง
อันนี้ขายพ่อแม่พันธุ์เนาะครับเนาะอัน
ค่ะ
นี้ตัว
มีพ่อแม่ตัวผู้ค่ะ
ผู้ครับ
ค่ะไปก็อยู่ไปอยู่บ้านใหม่
กำลัง ปูจะย้ายบ้านแล้วครับย้ายไปอยู่บ้านใหม่เนาะ
ค่ะ <laughs> ไม่ทันเลยเนี่ย
นี่กำลังคัดเลือก ส่งขายไม่ทันเลยป่ะครับ
หาไม่ทันเลย ปูโตไม่ทันเลยเนี่ย
อันนี้เลี้ยงแบบน้ำใสนะครับน้ำ
ค่ะน้ำใสค่ะ
อันนี้ตัวที่ยังไม่ได้ขนาดก็ยังไม่จับเนาะ
ค่ะ
นะครับคือมา ทางมุมนี้หน่อยนึง
ในลักษณะที่จับแล้วเราจะแพ็คอย่างนี้ให้ลูกค้า
ไหนครับดูหน่อย อ๋ออันนี้แพ็คใส่กล่องไปงี้เลยนะ
ค่ะแยกตัวไปเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขากัดกันนะคะ
อ๋อแยกเป็นตัวเป็นตัวเลยใช่ไหมครับโอ้นี่ครับเยอะเลยครับ
ค่ะ
นี่กำลังเอาใส่ครับ ใส่แกร็บเลยครับเป็นขนมเลยครับ
<laughs>
อ๋อหนีบสเตปเปิลหนีบเนาะ
ค่ะ
กำลังคัดแยกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ คู่ละ
คู่ละ80ค่ะ
80นะครับ2ป๊อกหนึ่งได้80 บาทโอ้ราคาดีนะนี่เนาะ กำลังคัดพ่อแม่พันธุ์ครับ โอ้โห แพ็คเป็นขนมเลยนะเนี่ย
<laughs> เพื่อถ้าจับไปรวมนะคะจะกัดกันอัตราตายมันจะเยอะ
อันนี้ส่งไปไกลไหมครับเนี่ย
อำเภอเมืองค่ะสุรินทร์
อ๋อแค่อำเภอเมืองเนาะ
ค่ะ
20-30ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ถึง
ค่ะ
โอ้ว้าว
อันนี้วิ่งส่งเองเขาออกค่าส่งให้
ว้าว
ส่งเองเราดีกว่ามันอัตรามันรอดสูง สบายใจผู้ส่งและผู้รับด้วย
ไปถึงก็ไปตรวจดูอีกรอบว่ามัน
ใช่ค่ะ เราก็มีอย่างส่งไปงี้เราเคลมให้ลูกค้าด้วยเผื่อเคลมกันตายไปด้วยเราแถมไปด้วย
คุณภาพเลย ดูแลให้ด้วยใช่เนาะ
ค่ะตายแล้วก็แถม
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ
นี่ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียครับ โอ้ยังแข็งแรงเลยครับดิ้นออกเลยนั่นน่ะ นี่วันนี้เรามาซื้อครับแต่เรามาเจอกำลังจับพ่อแม่พันธุ์พอดีไอ้พวกนี้ก็คือยังไม่ได้ขนาดใช่ไหมครับนี่
ยังค่ะอันนี้ขาหลุดไม่ให้ลูกค้าเนี่ยกล้ามหลุดไป
อ๋อ
ปล่อยไว้ก่อน
ต้องสมบูรณ์มี8ขาครบแล้วก็มี
ค่ะ
แล้วก็ตัวใหญ่
ค่ะตัวใหญ่สมบูรณ์ดู ถ้าตัวใหญ่เกินถ้าเกินก็เราก็ไม่ให้ลูกค้าเพราะ
เอายิ่งตัวใหญ่ยิ่งจะดีไม่ใช่ป่ะครับ
ตัวใหญ่มันหมดน้ำเชื้อหมดวัยแก่แล้วก็ไม่ขยายพันธุ์แล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ใช่วัยเจริญพันธุ์ของเขา
ใช่ไม่ใช่วันเจริญวัยเจริญพันธุ์นะ
นี่วันนี้ เรามาดูการจับพ่อแม่พันธุ์ปูครับวันนี้
มาเจอพอดีเลย
<laughs> ครับ กี่คู่ครับเนี่ยสั่งกี่คู่ไป
วันนี้50คู่ค่ะเป็นเงิน 4,000 บาท
ว้าว 50คู่ 4,000
ค่ะ
ปูตะกร้าแค่นี้นะครับ 4,000 ว้าว รายได้ดีมาก
มีรายได้ทุกวัน
ไปก่อนนะครับเด้อรีบแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ KCTV ครับคุณตุนน้อยน้อยครับ ทำเกษตรครับ